ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนล เบิ่งอ้ายเพิ่นแทงเอี่ยนครับ กำลังขวด ตัวใหญ่ตัวน้อยก็มาลุ้นกันเบิ่งครับ ซ้ำอยู่บ่ บ่ใหญ่บ่ เออ หนาม แหลมปีศาจ เอาเลยเด้ เอาละบ่ เอาละบ่ต้องฝุ่น
ไล่เอี่ยนออกฮูก่อน
ทีมงานนี่บ่ใส่เสียมเด้อครับ ห้ามถือมาเด็ดขาด ผิดคู่ จกอย่างเดียว
ผิดคู่สาเขา
ผิดคู่สาเขาก็สิหาย เขาก็สิบ่ให้
แน่ โยนไม้มาขึ้นเดียวนี่ อ้อ <laughs> ส่ง เอาแต่ไม้ขึ้น
โอ้
ถืกเนี่ยนะ ถืก
ปลายหาง
ปลายหางซ้ำอยู่อะ
เลิกแค่มาครบ
ตอนแทงบ่ให้เบิ่งดอก ซ้ำเพิ่นสิค้ำหาพ่อ แต่ว่าหันปั๊บเดียวเนี่ย บาดมันสิถืก บาดมันสิได้ มันก็ปลาน้ำคักๆ เลยนี่ ลุ้นกันครับ เอาเบิ่งโดนๆ เนี่ยจักหน่อย ลีลาเพิ่น ลีลาการขวดการหยังเพิ่น
โอ้ย
ยินแก่นบ่
บ่เห็นตัว
บ่เห็นตัว แฮงถืกจั่งใด๋ซะบ่เห็นตัว ขึ้นแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ เอี่ยนน้อย
โอ้ ยกเอาแล้ว ไอ้มินิ
ไอ้มินิ ตัวน้อย ตัวน้อย กอดปากกันหน่อยนำเนี่ย <laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวส่ำนิ้วโป้มือ ขี้กระเดือนใหญ่